One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 10번 내 맘이 움직여. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형.
เดี๋ยวเราก็จะนั่งทานข้าวไปด้วยนะคะ แล้วก็เข้าค่ายไปด้วย ไปดูกันเลย
수 없는 잉잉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 잉 be동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing 내 맘은 아직 ing. 좋아한다고 보고 싶다고 그 말을 왜 못하니? 후회할까봐 아파할까봐 망설이는 걸 너의 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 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 be동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing 내 맘은 아직 ing.
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니?
เมื่อกี้นะคะค่ายที่เราเข้าไปเนี่ยก็คือค่ายของ Basic Medical Bioinformatics นะคะก็ เป็นค่ายสำหรับ นักเรียนชั้นม.ปลายที่สนใจอยากจะเข้าพวกคณะแพทย์ เภสัชอะไรพวกเนี้ยนะคะแต่ว่าคือเราอะไม่ได้อยากจะเข้าแพทย์แต่เราแค่สนใจในพวกชีวสารสนเทศเราก็เลยลองเข้าค่ายนี้ดูซึ่งค่ายนี้ก็ดีดีมากๆเลยก็คือมีอาจารย์มาพูดมาสอนเราในเรื่องเกี่ยวกับพวก Basic Bioinformatics อะไรพวกเนี้ยก็เข้าใจง่ายดีแล้วเขาก็มีสไลด์ให้มีเกียรติบัตรให้ด้วยก็ ใช้เวลาตั้งแต่ประมาณ 9:30 ถึงเที่ยงถึงบ่ายสิเขาก็มีแบบมีให้ลองหาเชื้ออะไรพวกเนี้ยก็น่าสนใจดีนะคะครั้งต่อไปเขาจะมีเกี่ยวกับการหาเชื้อโควิดหรืออะไรสักอย่างเราจะไม่ได้ละเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะ เดี๋ยวเราตอนนี้ก็คือเป็นเวลา บ่ายแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกันดีกว่าค่ะ
좋아한다고 보고 싶다고 그 말을 왜 못하니? 후회할까봐 아파할까봐 망설이는 걸 너의 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉 잉 잉.
ตอนนี้เราทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3นะคะก็เดี๋ยวเราจะ ถึงเวลา เคลียร์งานค้างที่ เราดองมาจนเปรี้ยวแล้วนะคะก็ไปทำงานกันค่ะ
내 맘은 아직 ing.
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니?
เดี๋ยวเรานั่งพักกันสักครู่แล้วก็เดี๋ยวออกไปเล่นสเก็ตกันค่ะ ตอนนี้ก็กำลังดูหนังอยู่เรื่อง Lovely Bones ก็คือสนุกมาก ทุกคนเขามีใน Netflix ทุกคนต้องไปดูนะ คือมันสนุกมากจริงๆ ดูหนังกันค่ะ
이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉잉 잉잉잉. 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing. 내 맘은 아직 ing.
จริงๆแล้วเราก็ออกไปเล่นสเก็ตมานะคะ แต่ว่าไม่ได้เล่นสเก็ต คือออกไปจะเล่นแต่ก็ไม่ได้เล่น เพราะว่ามันมืดก่อนแล้วก็ไปทำธุระกันมา เราก็เลยได้ของกินกลับเข้ามาแทนนะคะ ก็ได้ไก่กับ corn dog มาก็ว่าจะกินแล้วก็ดูหนังก่อนเสร็จแล้วก็ ไปเคลียร์งานค้างต่อ งานค้างเยอะมากค่ะ
서리는 것 너의 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉잉 잉잉잉. 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing. 내 맘은 아직 ing. One, two, three, four, one, two, three.
너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 10번 내 맘이 움직여. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형.
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเกือบจะตี 1แล้วก็อาบน้ำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะ โอ้ my god น่าสดมาก บ๊ายบาย